สวัสดีค่ะ วันนี้วิกับพ่อบ้านมาเที่ยวที่เมือง Bremen พ่อบ้านกำลังดูเส้นทางอยู่ เพราะเราไม่ได้มาบ่อย เราก็จะจำทางไม่ค่อยได้เท่าไหร่
Allee nach Westen starten.
แต่พ่อบ้านก็ตั้งแผนที่มานะ
Nach sechshundert Metern bei Lloydstraße, Stefanie-Postbollwerk wenden.
อากาศไม่ดีเลยที่ Bremen ที่ Bremen จะมีรถรางด้วยนะ อันนั้นคือ Straßenbahn เราเอารถเข้าไปจอดที่จอดรถก่อน มาถึงแล้วก็กด หาที่จอดเลย แคบมากข้างใน อืม มาถึง Bremen แล้วมีตลาดนัดด้วย
Zehn Stück, drei Euro.
ใครมาที่ Bremen ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะ ปะเรากลับไปหาของกินกัน แวะมากินฮอทดอกกันนะคะ อันนี้คือคาวาคาวา อันนี้คือซากชปิกนะ
Genau, Schaschlik.
ทำธุระเสร็จแล้วนะจ๊ะ เราก็จะจ่ายตังค่าจอดรถ เจ็ดยูโร fünfzig
Ja.
<laughs> เจ็ดยูโรห้าสิบ So drei Stunden.
Keine Ahnung, auf jeden Fall.
Ja. นี่แหละเราจ่ายเดี๋ยวเราไปขึ้นลิฟต์เลย ชั้นสี่ หืม ฮที่รักเรากลับบ้าน ฮัลโหลที่รัก
สวัสดีค่ะ
วิกับพ่อบ้านก็ทำธุระเสร็จแล้ว เดินทางกลับออเดนเบิร์ก เราโชคดีมากค่ะ กลับบ้านรถไม่ติด แต่ทางนู้นที่มาจากออเดนเบิร์กจะไป Bremen รถติดมากเลย มาถึงออเดนเบิร์ก ฝนกำลังจะตกจ้า โทรไปบอกให้ลูกชายหุงข้าวไว้รอ แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรกิน
Weiter auf
ฝนตกแรงมากต้องระวังเพราะถนนจะลื่น มองก็ไม่ค่อยเห็น